หลวงปู่โสภณ เกจิดังวัดหลวงอรัญ ศิษย์พุทธาคมหลวงปู่หมุน ปู่สวง ครูบาเที่ยงธรรม หลวงปู่โสภณท่านเป็นพระที่รักสงบสันโดษ ท่านจำพรรษาอยู่ในป่าช้าหลังวัด เพราะในป่าช้าสงบเงียบ เป็นที่สัพพยะเหมาะแก่การฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิ หลวงปู่ท่านมีจิตใจเด็ดเดี่ยวไม่กลัวสิ่งใด ยึดมั่นในพระธรรมวินัย ครั้งท่านไปเล่าเรียนวิชากับหลวงปู่หมุน ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาอักขระเลขยันต์พระคาถาตำราว่านสมุนไพร หลวงปู่หมุนยังได้ให้ท่านจารยันต์ลงในวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนด้วย และท่านได้มีโอ